ป๊าด คนอิหยังซะมากินเผ็ดแท้น้อ ปกติก็เป็นคนกินเผ็ดจ้า กินเผ็ดมากๆ เลยจ้า เดี๋ยวคนก่อนนะจ๊ะ อันนี้แถวบ้านก็จะเอิ้นบักเม่าเด้อจ้า ภาคกลางบ่ฮู้ว่าเอิ้นอิหยังเด้อจ้า คนๆๆ ก่อน ใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่บักพริกเผ็ดๆ ใส่ผงชูรส ผงนัว ประมาณนี้เด้อจ้า โอ้โห เสี้ยนเปรี้ยวมากๆ เลย อยากกินคัก น้ำลายแตก จัดเลยจ้า จวดจ้า อุ้ย แซ่บ แซ่บเป็นตาหน่าย คลิปก่อนลงไปในยูทูบ ขออภัยนะจ้า ติดลิขสิทธิ์เพลง เอามาลงใหม่ พากย์เอาเด้อจ้าเด้อ แซ่บ เชื่อบ่ ถ้วยใหญ่ๆ นี่หมดเลย ได้เรื่องเลย ตอนที่นั่งพากย์อยู่นี่ล่ะ ได้เรื่อง คักขนาด แซ่บจ้า แซ่บ ออกเปรี้ยวๆ